สวัสดีครับ FC ทุกท่าน อยู่กับผมช่องนัยโพธิชาแนลใน FC โอ้โห อะไรแล้วนั่นน่ะ โอ้ เดี๋ยวเอาร่มก่อน FC เหล็กมาส่งร้านพี่เอกนะท่านผู้ชม โอ้โห มาแบบท่ามกลางสายฝนเลย ว้าว มาตอนฝนตกเลยนะ FC ผมก็รีบไปหน่อยนะ ดึงร่มออกมาหักเลย FC ร่มดีๆหักซะเลย ฝนตกเฉอะแฉะนะ FC มีเหล็กของพี่เอกแล้วก็เหล็กของผมนะ อ้าวพี่เอกแล้วนะอ๋อนึกว่าพนักงานนะเมื่อกี้นี่ ไอ้ย่า โอ้มาอย่างเหมือนเนาะ ผมก็ดูอยู่ตั้งนาน ไม่รู้ว่าเป็นพี่เอกไอ้ย่า
ลงให้เหรอ
ไม่รู้เลยนะเมื่อกี้น่ะ
ดีสวัสดีทุกช่องครับสวัสดีทุกช่องครับ
ได้ยินกัปตันบอกให้ผมช่วยให้พี่เอกก็เลยอ้าวพี่เอกอยู่นี่เหรอ ก็เลยมองอ้าวพี่เอกนี่หว่า
ค่าเสียหาย
เดี๋ยวเราจะมาจ่ายค่าเสียหายให้กับ ร้านเหล็กนะ FC ไม่รู้ว่าเสียหายหนักแค่ไหน เดี๋ยวเอาเงินไปจ่ายค่าเสียหายเขาก่อนนะ FC ท่าน นะ FC ทุกท่านนะ ก็เดี๋ยวไปจ่ายค่าเสียหายเขาก่อนนะท่านผู้ชม
ระวังโดนนะ ถ้ายืนข้างในก็ได้หนูจะเดินไปเลยยืนไปเลยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรโดนแล้วผลน่ะอยู่ข้างในเลย
โอ้โห สวัสดีครับผม
ได้หลับบิน
บินบ่ได้มาเลยครับ
บ่ได้มา
เอาเจ้าบ่ได้มาบ่
บ่แล้วแล้วบ่ได้ให้ข่อยมาดิ
มาจะเข้านะเขาไม่เสีย
โอ้
บินไม่ได้มา ไอ้งานเข้า ไม่เป็นไรผมจำได้อยู่ของผม
มันมี
1,500เอง
เออของข่อย200เอง
ใช่
ของข่อย200นึงแน่ของข่อยน่ะอ้าวงานเข้าแล้วเจ้าบ้านนี้
เอา เอามาผู้เดียวบ่
งานครับ
โอ้
โอมากับ
มาสาม
มาสามมาสามมาสาม
เมียครับ
มากับเมีย
ของมันแค่
โอ
เดี๋ยวขอ้ อยู่กันแบบแคบๆหน่อยนะทุกท่าน
นี่คือร้านโอ้ร้านเจ้านี่ไม่มีที่จะอยู่เลยเนาะ
บินแรก 5,570ครับบินแรก
5570บอก
ครับผมแล้วก็ นี่ครับ3270บินสอง
อ๋อ3270
เออมันลงท้ายด้วย70บ่
เออของข่อย5720 ด้วยข่อย
ครับตัวนี้มัน185โลครับ
5720นี่ของข่อยนี่
ครับผม
บ่
5720
ต่อรองได้หรือเปล่า20น่ะ
สร้างความลำบากใจให้พนักงานเขาเลย เนาะ
<laughs>
ต่อได้เดี๋ยวเราจะได้จบเองนี่เนาะเราเป็นลูกน้อง 1 2 3 4 5 5,500 600 720 บาท
อืม
ลองนับเบิ่งก่อน เผื่อเกิน
เออ
ถ้าขาดยาท่วง
5,570ครับผม
ฮะ นี่เดี๋ยวเราเอาเรา
5,070ครับ เออแม่ครับ
เศร้าเศร้าเศร้า
ทำเราไม่แข็งไงเว้ย
เออ
ยังไง นิดหน่อยบ่
บอกเราจะแรกเรายอดแรกเราลบออกได้ไง
ครับผม
เราลง
โอเคเนาะ
โอเค
ถูกต้องนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปเมื่อวันนี้เฮา
เอา
ฮะ
อีบินนึงเนี่ย
ฮะเหรอ ว้า
เราบ่ได้เมื่อได้บ่ดีเนาะ อีบินนึงเท่าไดให้เอาให้เราเบิ่ง
เอา รบกวนหน่อยคุณ
32ครับ3,220ครับ
3,000
บินนะมีของพี่เอกกับของพี่นาย
1 2 3เอา3,000โอ้มันบ่มีมันบ่มีเลยเอ้ามีอันนี้ได้บ่
เท่าไหร่แรกมีอยู่แล้วมีอยู่
ไม่รู้เลย
ตอนเท่าไหร่อ่ะ
พวกผมมีบ่หอด
จากบาทเอาแรกก่อนก็ได้นี่ในร้านนี่
พอได้อยู่บ่
มี 200ครับ
ไปในกระเป๋า
ในกระเป๋า อ่ะยังไปเอาว่างไว้กล่องหัน เอา
โอ้ทำไมมันเย็นอยู่เลย
เดี๋ยวขอจ่ายให้ก่อนเจ้าจำใส่นี่ดอกอีกจักบาท
ฮะ อีกเท่าไหร่
220 บาทครับ
200 เอา
มันมี100อยู่
เออเธอเอามา120 บาท
มันมีอยู่120 บาท
เอามา100ให้เพื่อนยืมเฮาก่อน100เดี๋ยวจะคืน
100 ยืมพี่เอก100เป็นพยาธินะทุกคน
เอา ขาดอีก 100ขาดอีก100
เป็นพยาธินะ
เพื่อน
ยานยานยานพยาน
เอา เด้อ
ใครเป็นพยาธิบ้าง
เอาให้มันเรียบร้อยได้มันไกลได้เจ้า ครบถ้วน
ครับโอเคครับ
เนาะโอเคงวดหน้าชื่อได้เด้อบริการใส่บริการเรื่อง
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ไปครับ
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจ้าออกไปนี่เจ้าก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย
เจ้าห้ามเลี้ยวขวาเด้
เลี้ยวขวามันแม่นเท่เลย
ช่องพอเดอร์
ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย
สำเร็จแล้วนะครับ เอาไงแล้วเดี๋ยว
ไปเริ่มลุยเลย เชื่อม เอาตู้เชื่อมลงออกมา ใช่ เอาตู้เชื่อมออกมาเลย
เอาตอนนี้เลยวะ
เอาตอนนี้เลย นี่บ่ยากนี่ เดี๋ยวผมจะนั่งดูในข้างใน ให้คุณเชื่อม
เชื่อม ผมเชื่อมแบบไม่ใช่แบบตัวเล็กนะ มันไฟมันหงายหลังเลยนะผมว่า
เหรอ
โอ้
กระชากที
กระชากทีหงายหลัง
ไฟดับทั้งหมู่บ้านเลย
โอ้ย
เอ้า ในที่สุดเราก็สรุปยังไงวันนี้
แจ้งข่าวเลยฮะ
แจ้งข่าวเลยแล้วกันเรื่องนั้นอะ
เรื่องอะไรล่ะ
ไม่รู้อะ คุณว่าจะแจ้งอะไรอะ
อ้าว คุณจะไปไหนกันยังไงล่ะนี่
พอดีว่าวันนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าจะไปปูเสื่อน้ำมันบ้านสามพี่น้อง
อ๋อ
เพราะว่าพรุ่งนี้ส่งมอบ มันจะได้มีที่นั่งที่อะไรกัน พอดีว่าผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ส่งมาแล้วล่ะ เสื่อน้ำมันอยู่ในรถ แล้วก็คุณว่ายังไงอะ เมื่อเช้าอะ เอาไงอะ
ผมบอกว่าคือมันไหนๆ เราก็ไม่มีงานตรงนี้ใช่ไหม แล้วคือราวตากผ้าในบ้านเด็กๆ ยังไม่มี เราไปเสริมอีกสักหน่อยนึงซะ
เอาเหล็กที่ไหน
เหล็กนี่ไง ที่ขนมาที่ร้านนี่ไง
แล้วจะเอาไปยังไงอะ ยาวนะ ตัดบ่
ตัดก็ได้
ตัดครึ่งนึง
เออ แล้วเราตัด
เส้นหนึ่งเนาะ
ได้ เออ แล้วเราก็ไปเชื่อมเอา
เส้นหนึ่งน่าจะพออยู่เนาะ ทำราว
ดีไหมล่ะ
พอไหม
เนาะ แล้วเจ้าเอาตัวเชื่อมมาอยู่บ่
เอามาอยู่
เออ นั่นแหละ เขาก็ตัดเอาไปเชื่อม นั่ง
เอาลูกหมูตัดเอา เพราะว่าข้อยไม่ได้เอาเครื่องตัดเหล็กไป เอาลูกหมูก็ได้ เพราะว่ามันงานไม่เยอะ
เครื่องตัดเหล็กข้อยก็มี
ไม่ เอาลูกหมูก็ได้
เออ
หรือเพราะว่าเครื่องตัดเหล็กมันดูพะรุงพะรังไปอะนะ ฝนตกน้ำนะ
เมื่อกี้ผมตากฝนเนาะ
ตากฝน
ครับ ผมจะไปอาบน้ำก่อนนะ เพราะว่า เออ กลัวเป็นไข้
ใช่ ดีมาก
คุณตัดเหล็กรอ เดี๋ยว
ตัดยังไงอะทีนี้
นี่ไง ตัดในร่มนี่
เหรอ
หรือไปลากไปตัดใต้ถุนบ้านพ่อผมก็ได้
เพราะว่าดีกว่า
ผมไปนั่งอยู่ในบ้านกันดีกว่าปะ
ใช่ ผมดู
เพราะตรงนี้มีคนอยู่เนี่ย มันยังไงอยู่ มันแฉะ
ใช่
ไปก่อน ไปนั่งใต้ถุนบ้านน่ะ มันมีแค่มีอะไรปะ
ผมขับรถไปหลังบ้านคุณดีกว่า รู้สึกว่ามันจะลำบากนิดหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราค่อยยกเหล็กยกอะไรไป เดี๋ยวผมยกเหล็กเข้าไปเลย แบกเข้าไปให้เลย
โอเค เดี๋ยวผมขับรถเข้าไปทางโน้นนะ โอเคครับ FC เดี๋ยวขับรถอ้อมไปทางโน้นก่อน
ประมาณนี้ทุกท่าน
สวัสดีครับ